ครับสวัสดีครับเช้าวันพฤหัสนะครับนะ เช้านี้ เรามาปลูกสับปะรดกันครับผม ก่อนอื่นต้องมาดู สวนที่จะไปขยายพันธุ์ได้นะครับนะ ที่เขานิยมกันคือเป็นสวนนี้นะครับคือสวนหน่อนะครับนะที่แตกออกมาจากต้นแม่นะครับนะตัวนี้ก็ต่อไปเขาจะเป็น พอต้นแม่ให้ลูก ปี ต้นหนึ่งก็ ลูกเดียวนะครับนะลูกเดียวนะ ต่อไปก็จะมีหน่อใหม่แตกขึ้นมานะครับ ให้ลูกต่อไปอีกนะครับนะ ฉะนั้นเขาจะเอา ส่วนนี้นะครับนะไปปลูกนะครับนะมันจะให้ผลเร็วนะครับ เร็วกว่าที่เป็นหัวจุกแบบนี้นะครับนะ แบบนี้จะให้ผลช้าหน่อยนะครับนะ นะครับอาจจะ2 ปีนะครับอาจจะ2 ปีนะครับอันนี้ปีเดียวนะครับนะแบบนี้นะครับ วิธีเอาหน่อออกมานะครับก็ใช้เสียมก็ได้นะครับ แทงกันแบบนี้ครับผมนะ หรือหักก็ได้นะครับ จะเหนียวหน่อยนะครับผม นี่นะครับ จะเหนียวนะครับนะใช้มีดจะใช้เสียมก็ได้แทงเข้าไปนะครับ ได้มาแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยหน่อแบบนี้ที่เขานิยมนำไปปลูกกันนะครับนะ จะได้ผลผลิตเร็วนะครับนะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันครับผม <laughs> อันนี้ผมปลูกมั่งแล้วนะครับปลูกไป2 แถวแล้วนะครับนะ ผมปลูก ระหว่างแถวลำไยนะครับนะ ปลูกระหว่างแถวลำไยนะครับ คนเราต้องขึงเชือกนะครับนะต้องขึงเชือกก่อนนะครับขึงเชือกให้มันเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับนะ ตรงแถวแบบนี้นะครับจะดูเป็นระเบียบนะครับสวยงามนะครับผมนี่ วิธีปลูกก็ง่ายๆครับผมนะครับ จะใช้เสียมแบบนี้ครับผมนะใช้เสียม นะครับ ขุดลงไปแบบนี้ครับนะ ง่ายๆครับ ให้ ขุด ประมาณนี้ครับผมนะครับ ประมาณนี้ครับผม ไม่ยากเลยนะครับ แล้วเราก็ใช้ นะครับ หน่อได้ปลูกไปนะครับผม ต่อไปแบบนี้ครับผมก็ได้แล้วครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีนะครับนะการปลูกสับปะรดไม่ยากครับผมนะ มีที่ว่างๆข้างๆบ้านนะครับ ลอง นำ หน่อสับปะรดนะครับนะ ถ้าไม่มีหน่อก็ใช้หัวจุกก็ได้ครับผมลองดูนะครับนะนี่เห็นไหม โอเคครับการปลูกสับปะรดนะครับ ไม่ยากครับผมนะครับปลูกสับปะรดเอาไว้รับประทานกันนะครับนะ โอเคสวัสดีครับผม